สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน วันนี้อยู่กับสองสาวฝนกับใบเตยนะคะ
ใช่แล้ว
แต่ก่อนที่จะไปอัปเดตข่าวกันใบเตยบอกเลยนะว่าตื่นเต้นมาก
ค่ะ อืม
ๆสำหรับรางวัลเกียรติยศของคนบันเทิงใน ไทย Award สองพันยี่สิบห้า ปีนี้
ใช่แล้
และที่สำคัญนะคะทุกๆ
ว
ปีเนี่ยเราจะมีรางวัลที่ให้คุณผู้ชมอ่ะมีส่วนร่วมอ่า
อ่าใช่ ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วสำหรับขวัญใจมหาชนรางวัลนี้ทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสินนะคะ
ใช่
ต่อมาเราก็ขยับเพิ่มรางวัลนะคะ โดยเป็นรางวัลคู่จิ้นแห่งปี
ใช่แล้ว
ปีนี้พิเศษมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าเราเพิ่มให้คุณผู้ชมมีส่วนร่วมในการตัดสินอีกหนึ่งรางวัลนะคะ นั่นก็คือรางวัลคู่จิ้น Rising Star นี่บอกเลยว่าแบบใหม่แบบสับ
ว้าว
เพราะฉะนั้น
ใช่แล้ว
ทุกคนสามารถร่วมโหวตกันได้นะคะเราจะบอกกติกาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อน
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะกติกาในการส่งรายชื่อเข้ามาโหวตกันนะคะคุณผู้ชมนะคะสามารถส่งหนึ่งรายชื่อที่คนปลื้มสุดๆนะคะแล้วก็อยากจะให้เขาเนี่ยคว้ารางวัลขวัญใจมหาชนง่ายๆเลยพิมพ์
ค่ะ
M ค่ะ M แล้วก็ตามด้วยชื่อของคนที่คุณชื่นชอบนะคะอย่างเช่นนะ M แล้วก็ต่อด้วยชื่อของศิลปินดาราที่คุณชื่นชอบเช่น M และฝนนันทกาอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะจ๊ะ
อ่า ใช่แล้วส่วนอีกหนึ่งรางวัล
เออแต่ถ้า เออ
รางวัลคู่จิ้นแห่งปีนะคะ จะใช้ตัว Y ค่ะตามด้วยชื่อของคู่จิ้นที่คุณชื่นชอบนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่น Y ฝนใบเตยอ่ะแบบนี้นะคะ
อ่า
ส่วนอีกหนึ่งรางวัล รางวัลใหม่คู่จิ้น Rising Star ตัวนี้จะใช้ตัว R นะคะแล้วก็ตามด้วยคู่จิ้นเหมือนเดิมเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้คุณผู้ชมจะต้องตั้งสติและแยกให้ดีนะ
ค่ะ
ว่ารางวัลคู่จิ้นแห่งปีจะใช้ตัว Y ตามด้วยสองชื่อที่เป็นคู่จิ้นกัน
ค่ะ
และรางวัลคู่จิ้น Rising Star จะใช้ตัว R ตามด้วยสองชื่อนั่นเองนะคะ
ถูกต้องนะคะอ่านี่ก็คือเป็นแบบ feel แบบ Rising Star คู่จิ้นดาวดวงใหม่ที่คุณชื่นชอบถ้ายังนึกไม่ออก้นะว่าจะเสนอชื่อใครเรามีน้ำจิ้มมาให้ได้ดูกันก่อนจ้า
ใช่แล ว
สามรางวัลบนเวที ไนน์เอ็นเตอร์เทน Award สองพันยี่สิบห้า ที่คุณ คุณ และคุณคือผู้ชี้ชะตา รางวัลขวัญใจมหาชน คู่จิ้นแห่งปี และคู่จิ้น Rising Star ง่ายๆ พิมพ์ M ตามด้วยชื่อคนบันเทิง ลุ้นมีชื่อเข้าชิงรางวัลขวัญใจมหาชน พิมพ์ Y ตามด้วยชื่อคู่จิ้นที่คุณ love เพื่อลุ้นเข้าชิงรางวัลคู่จิ้นแห่งปี และพิมพ์ R ตามด้วยชื่อคู่ดาราที่คุณอยากให้เข้าชิงรางวัลคู่จิ้น Rising Star ส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส หมายเลข สี่หกแปดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง และเว็บไซต์ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Awards ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม ประกาศรายชื่อผู้ได้รับคะแนนโหวตสูงสุด เก้า อันดับ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
นี
นี
บอกเลยว่าวิธีการง่ายๆนะคะซึ่งเราขอย้ำวิธีการโหวตอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
พูดง่ายๆเลยคุณผู้ชมทั้ง สาม รางวัล คุณผู้ชมนะคะ พิมพ์ตัวอักษรตามด้วยชื่อของคุณคนที่คุณต้องการโหวตนะคะ
ค่ะ อืม
อย่างรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ จะใช้ตัว
ค่ะ
เอ็ม ตามด้วยชื่อศิลปินที่คุณชื่นชอบค่ะ
ค่ะ ส่วนคู่จิ้นที่คุณ love นะคะ พิมพ์ Y ค่ะ ตามด้วยชื่อศิลปินดารานะ ส่งมาเป็นคู่นะ คู่จิ้นที่คุณชื่นชอบนะ เพื่อชิงรางวัลคู่จิ้นแห่งปีค่ะ แล้วก็พิมพ์ R ค่ะ ตามด้วยชื่อคู่จิ้นดาวดวงใหม่ อันนี้จะเป็นคู่จิ้นดาวดวงใหม่ในใจคุณนะอ่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้ง
ค่ะ
สาม รางวัลสามารถส่งมาได้ สอง ช่องทาง ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้ที่หมายเลข สี่หกแปด เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะ ก็คือผ่านทางเว็บไซต์ ไนน์เอ็นเตอร์เทน อวอร์ด ดอท เอ็ม คอท ดอท เน็ต นะคะ ไม่ต้องมี World Wide Web นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายละเอียดการโหวตเพิ่มเติมได้นะคะ
ค่ะ
ที่ Facebook ไนน์เอ็นเตอร์เทน แล้วก็เว็บไซต์ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Award นะคะ เสนอชื่อกันเข้ามาได้เลยตั้งแต่วันนี้นะ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมค่ะ แล้วเดี๋ยววันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมมาลุ้นกันจ้ะว่า เก้า รายชื่อใครจะมีสิทธิ์ลุ้นเข้าชิงในรางวัลขวัญใจมหาชน รางวัลคู่จิ้นแห่งปี แล้วก็รางวัลคู่จิ้น Rising Star บนเวที ไนน์เอ็นเตอร์เทน Award สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะส่งรายชื่อกันเข้ามาแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากวันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด แล้วเนี่ย และ สามสิบเอ็ด อะประกาศรายชื่อไปแล้วแบบ
อืม
เอ๊ะ ทำไมไม่มีชื่อของคนที่เรารักล่ะทำไมล่ะ
อืม
ส่งนะคะ ตอนนี้ต้องรีบส่งค่ะ เอ
ค่ะก็สามารถเข้าไปดูกติกากันได้แต่ย้ำนะคะคุณผู้ชมว่าตามช่องทางที่เราบอกไปนะคะถ้าหากว่ามาคอมเมนต์ใต้ข่าวมาคอมเมนต์ใน
อ ใช่แล้วค่ะ อืม
Facebook ต่างๆอันนี้เราจะไม่ได้นับว่าเป็นการโหวตที่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นไปโหวตกันได้ตามวิธีที่เราได้แจ้งไปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวลุ้นผลไปพร้อมๆกันส่วนตอนนี้ได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันแล้วค่ะเริ่มต้นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เป็นรอบกาล่าของภาพยนตร์ไทยเรื่องล่าสุดนะคะที่ได้คู่จิ้นอย่างพีพีบิวกิ้นเนี่ยเขาเล่นด้วยกันนั่นก็คือเรื่องซองแดงแต่งผีบอกเลยว่าบรรยากาศคึกคักมากนะคะเพราะว่ามีเหล่าคนบันเทิงเนี่ยเขาไปร่วมชมภาพยนตร์รอบกาล่ากันเพียบเลย
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
พีพีเนี่ยเขาจัดเต็มนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยนั่งเกี้ยวมาเลยคุณผู้ชมค่ะเกี้ยวคืออะไรเจ๊
เออเกี้ยวแบบจีนโบราณอ่ะเออเป็นแบบ
เออเออเออ
feel จีนโบราณแบบแบบเกี้ยวเก่งจีนอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออลังการสุดๆเลย
อ่า
คือเรื่องเนี้ย เรื่องราวอ่ะ มันเป็นเรื่องของการแต่งงานสุดพิลึกพิลั่นนะ ระหว่างบิวกินที่เขารับบทเป็นแบบสายของตำรวจ
ค่ะ
แต่ด้านเผลอไปหยิบซองแดงปริศนาขึ้นมา และพบว่ามันคือพิธีกรรมความเชื่อเก่าแก่ที่ทำให้เขาเนี่ยต้องมาแต่งงานกับพีพีที่รับบทเป็นวิญญาณที่ยังไม่ยอมไปเกิด เพราะยังมีเรื่องค้างคาใจ อันนี้ก็เป็นภาพบางส่วนจากภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีนั่นเองนะคะ
ค่ะ
คือนอกจากนี้นะ มีนักแสดงนะคะ เรียกว่ามาแบบว่าร่วมแสดงกันเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอาปูปิยมาศนะ รัศมีแข ก้อยอรัชพร ลุงรง แล้วก็อีกหลายคนเลยค่ะ ทุกคนสามารถไปดูได้นะ วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ
ใช่แอบเห็น feedback ของคนที่ได้ชมภาพยนตร์รอบกาล่าไปแล้วนะคะ
นี่
เขาบอกว่าพันล้านต้องมาแล้วนี่และแน่นอนแต่เชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะไม่หยุดอยู่แค่ประเทศไทยนะคะ
ค่ะ ต้องมา ใช
เพราะว่าระดับ
่
พีพี บิวกิ้นเนี่ยน่าจะไปอีกหลายประเทศเลยแหละ ก็รอติดตามความปังก็แล้วกัน อีกหนึ่งความปังนะคะ แน่นอนเราก็ต้องสอบถามคู่จิ้นคู่นี้สักหน่อยมากี่ทีก็มีเรื่องต้องอัปเดตตลอด เรื่องล่าสุดนั่นก็คือคอนเสิร์ตเดี่ยวของ พีพี ที่มีชื่อว่า
ค่ะ
พีพีกฤษฏ์ My Pleasure Concert นะคะ โอ้โห คุณผู้ชมเรียกว่า
อลังมากอะ
หลายคนเนี่ยพูดถึงไฮไลท์หลายๆซีนบนเวทีอย่างเนี้ยอ่ะแน่นอน
คือ ซีนคู่กันอืม
หนุ่มบิวกินเขาก็สละเวลาเรียกว่าเคลียร์คิวงานเลยนะเพราะว่าคู่จิ้นคู่นี้ทั้งพีพีทั้งบิวกินเขามีงานแทบจะ
ค่ะ
เจ็ด วันตลอดทั้งเดือนตลอด่ทั้งปี
ใช
แต่เขาก็ต้องเคลียร์คิวมาขึ้นคอนเสิร์ตให้กับพีพีอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าต้องยกความดีความชอบให้กับบิวกินด้วย
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เรื่องของ production ต่างๆ ที่หลายๆคนชื่นชมนะคะ เวทงเวทีเขาบอกว่ายกให้เป็นเวทีแห่งปีเป็น stage แห่งปี
นะอลังการเออ
และที่สำคัญนะคะ นอกจากจะมี พีพี บิวกิ้นอยู่บนเวทีเดียวกันแล้ว ในเวทีนี้นะคะ มีนักร้องร่วมค่ายอย่างนายบายนาย เป็นอดีตบอยกรุ๊ปสุดปังอ่ะเขามารวมตัวกันน่ะ
เออ คือต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้
เออ
ย้อนกลับไปประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว เออ ถึงไหม สามสี่ ปีที่แล้ว
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
เขาดังมากๆ แล้วก็เป็นบอยแบนด์ที่หลายคนน่ะเรียกร้องว่า
จริง
เฮ้ย ยุบวงกันไปทำไม เมื่อไหร่จะกลับมารวมตัวกัน ไม่ว่าเสียงเรียกร้องจะกระหึ่มขนาดไหน
นี่ไง
ไม่เคยสำเร็จเลยค่ะ
ใช่แล้ว
แต่ว่า พีพีทำได้ทำถึงเกินกลับมารวมตัวกันจนได้นะคะ
เอ อ
จนแฟนๆเนี่ยตั้งฉายา พีพีว่าศูนย์รวมใจแห่งชาติ <laughs> เฮ้ยมันอลังการเวอร์เพราะว่า
จริง
ดูสิแต่ละคนน่ะเราต่อธนภพต่างๆ
อ๋อปอร์เช่
คือทุกคน
โอ้ทุกคนคิวงานแน่นใช่
คิวงานแน่นมากแล้วก็ยังเคลียร์คิวนะคะ มารวมตัวกันในคอนเสิร์ต พีพีจนได
เออ
้
ทีนี้ไปถามบิวกินค่ะ บิวกินเขาก็แบบ อืม ภูมิใจ ภาคภูมิใจ สัมภาษณ์ไป แบบว่ายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไป ภูมิใจในตัวพีพีเอางี้เดี๋ยว่ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทั้งคู่กันนะคะ
ใช
ทุกคนที่ไปดูก็น่าจะเห็นถึงความตั้งใจแบบ เกินร้อยของเขาอะผมว่ามันมันมันมากกว่าที่เขามีอีกเขาเขาพยายามจะพัฒนาตัวเองเขาพยายามจะทำอะไรที่ที่มันพิเศษเพื่อ คนที่มาดูคอนเสิร์ตของจริงเพื่องานของจริงอะไรเงี้ยผมคิดว่าเขาทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าวันไหนที่เขาปลดล็อกตัวเองวันไหนที่เขาแบบตั้งใจอะวันไหนที่เขาแบบตั้งใจอะผมว่าเขาทำได้อยู่แล้ว
ตั้งใจอะตั้งใจทุกงานแหละ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในสายตาหรือเปล่า
เออเห็นตลอดว่าตั้งใจงานนี้
เออก็หายเหนื่อยนะครับหายเหนื่อยแล้วก็ตั้งใจจริงๆครับสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็ดีใจมากๆด้วยที่บิวกิ้นก็ตั้งใจกลับมาให้สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยครับผมเขาก็ไปเคลียร์ตารางเรียนอันแสนวุ่นของเขาหลังจากที่เขากลับจากการไปเที่ยวจำนวนมากมาย
ไปเรียนไปเรียน
อ๋อไปเรียนไปเรียนอย่าเข้าใจผิด
ไปเรียน ไปเรียน
รวมใจของชาติได้เหรอ ก็ได้นายเป็นนายกลับมาเป็น guest ครั้งนี้ คือเราก็เรารู้จักเขามาตั้งแต่ที่เราอยู่นาดาวด้วยกันแล้วเนาะเขาเป็นพี่ชายเขาก็เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยพอครั้งนี้มีคอนเสิร์ตก็ตั้งใจว่าแบบอุ๊ยเป็นใครดีที่อยากจะให้แบบเซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกว่า ก็ยัง relate ถึงความสัมพันธ์ของพีด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออไล่นายไปนายมาก็เป็นเป็น choice ที่ดีมาก แล้วก็ทุกคนเต็มที่มากก็ดีใจมากๆ
นี่บอกเลยว่าพอมีน้องต่อธนภพอยู่ในคอนเสิร์ตแล้วเตยเริ่มสับสนว่าคนไหนพีพีคนไหนน้องต่อ
นี่ไง อืม ค่ะ คือหลายคนเขาก็แซวไงว่าเป็นแฝดกันไง
ก่อนหน้านี้ เออก่อนหน้านี้เขาแบบว่ามีกระแสว่าหน้าคล้ายกันมากเอออันนี้ก็แยกแยะถูกเพราะว่าไปยืนข้างบิวกิ้นอะไรแบบนี้เออ
หน้าคล้าย ถูก เออ <chuckles> หลาย ๆ คนก็แซวว่าเป็นฝาแฝดกันงี้ทั้งแบบทั้งแบบเครื่องหน้าเอย
ใช่ใช่
รวมถึงการแต่งตัวสไตลิสต์ต่าง ๆ ออกมาก็คือแบบคล้ายกันมาก
เออแต่มองดีๆมองดีๆก็แยกออกอยู่ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะคะก็อย่าลืมนะคะไปอุดหนุนสนับสนุนหนังไทยได้ทุกโรงภาพยนตร์วันที่
อืม อา
ยี่สิบ มีนาคมนี้นะคะเพราะว่าเบื้องหลังบอกมาว่าสนุก
สนุกมาก
มากๆคุ้มค่าการรอคอยแน่นอนนะคะอ่ะตอนนี้เราไปต่อกันหน่อยดีกว่านะคะกับอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคะบอกเลืยว่าคู่จิ้นคู่นี้เนี่ยโอ้โหกระแสคือฮือฮาไปทั่วโลกเลยแล้วก็ดังขึ้นดังขึ้นทุกวัน
ใช่ ค่ะ อะ อ ม ใช่แล้ว
สำหรับหลิงหลิงคองกับออนกรณ์นภัสนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ทุกคนอาจจะได้เห็นภาพกันเป็นภาพที่แบบว่าเขาเหินฟ้าไปร่วมงานของจีดอร์
คือ เออ เออ
นี่แฟชั่นของจีดอร์นะคะเป็นคอลเลกชันฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวไปถึงกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสซึ่งเราบอกเลยว่าทั้งคู่เป็นความภูมิใจของคนไทยมากๆจริงๆเจ๊ดูสิความแต่งองค์ทรงเครื่องหน้าผมพร้อมเป๊ะทุกอย่างและได้รับการต้อนรับจากคนที่นั่นดีมากๆเลยด้วย
ค่ะ สวยมากอะ คือหลังจากแบบทั้งคู่ลงรถมานะ เสียงกรี๊ดกระหึ่มมาก ๆแล้วมีป้ายฟ้งป้าย
โอ
เขาไม่ได้ป้ายไฟ เป็นป้ายแบบว่าต้อนรับอะไรแบบเนี้ย
อา
หลิงออม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเมื่อคืนเนี้ยนะคะ พีชกีกีของเราเนี่ยก็ไปเจอทั้งคู่มานะ
ค่ะ
ทั้งคู่ก็เล่าให้ฟังค่ะว่าจริงๆอะตื่นเต้นนะ ที่ได้ไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ครั้งเนี้ย คือตอนแรกก็ยอมรับแหละ ก็กังวลไม่น้อย กลัวจะไม่มีเพื่อนในงานนี่แต่พอลงรถมาเป็นไง
เออเดี๋ยวเหงา
แฟนคลับมารอต้อนรับแบบอบอุ่นสุดๆนะคะแล้วก็ลุคทั้งคู่คือสวยจึ้งมากๆจริงๆค่ะ
ๆใช่ สาวดีออร์เนาะ
ใช่ สวยมาก แล้วแฟนๆที่ไปรอต้อนรับนะ นอกจากเสียงเชียร์เนี่ยเขามีอามีป้ายป้ายใดๆชูให้แบบหลิงออมนะคะ ก็การันตีว่าทั้งคู่มีแฟนๆอยู่ทั่วโลกเป็น
ใช
inter fan ที่รอรับทั้งคู่จริงๆนะคะ
่
และบางภาพที่เห็นมานะ ก็จะเห็นว่าทั้งคู่เดินแทบจะไม่ได้ เพราะว่าคนรุม อยากจะได้ทั้งลายเซ็น
อืม
อยากจะได้ทั้งแบบภาพถ่ายอะไรแบบเนี้ย
ใช่คือมีทั้งแฟนๆ แล้วก็ทั้งสื่อแหละค่ะ
อืม
จนกระทั่งมันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นจากที่ทั้งคู่เนี่ยเหินฟ้าไปที่ปารีส คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมกลายเป็นไวรัลในโซเชียลนะคะ
ค่ะ
หลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเห็นไหมว่าคนเนี่ยกรูเข้ามา
ค่ะ
จนกระทั่งมีคนยื่นปากกาจะไปให้หลิงหลิงเอ่อหลิงเซน
อืม ค่ะ ให้หลิงเซ็น
แล้วทีเนี้ยมันดันไปทิ่มตากับบอดี้การ์ดที่กำลังคุ้มกันอยู่รอบๆแต่ว่าหลิงหลิงเนี่ยเป็นคนที่มีความเอ่อมี
ค่ะ อืม
awareness ที่สังเกตคนรอบข้าง
ค่ะ
แล้วก็เลยเกิดเป็นห่วงบอดี้การ์ดว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเขาหยุดเดินเลยนะ
อืม
คุณผู้ชมเห็นไหมหยุดเดินเสร็จแล้ว
ค่ะ
เอาน้ำตาเทียม
ค่ะ
ยื่นให้กับบอดี้การ์ดเพื่อเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ใช่
ก็โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ
ถูกต้อง
เราก็ต้องชื่นชมหลิงหลิงด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นห่วงคนรอบข้างไม่ได้แบบว่าโอ้ยเดินสับๆหายไปเลยอะไรแบบนี้
ค่ะ ใช่ เออ ก็มีการแบบว่าดูแลคนรอบด้านด้วย แล้วคนที่ยื่นน้ำตาเทียมให้เนี่ยก็คือน้องออมก็เขาแบบเออโชคดีด้วยอะก็คือแบบพกพกน้ำตาเทียมไว้อยู่แล้ว
อืม ช่วยกันเนาะ
ก็เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับท่านบริการเออคุณบริการท่านนั้นนะคะ
ค่ะ
เอางี้เดี๋ยวไปฟังทั้งคู่นะพูดถึงประสบการณ์นะที่ได้ไปร่วมงานระดับโลกกันมาค่ะ
ตอนนั้นคนเยอะแล้วก็มีความวุ่นวายก็คือแบบเรากำลังรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยใช่แต่ว่าทั้งบริการโอเคแล้วแล้วก็ฝั่งแฟนๆก็ออกมาขอโทษไม่ได้เป็นอะไรพอมีคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยหลิงจะชอบแบบสังเกตและจับตาแล้วว่าแบบใครหายหรือเปล่าใครล้มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งที่หลิงกลัวมากๆก็คือกลัวมีคนล้มหรือว่ามีคนบาดเจ็บนั่นเอง
อืม ใช่ ใช่เขาจะเป็นคนแรกที่เห็นเหตุการณ์เสมอ
ใช่ แต่ก็อยากจะปกป้องหรือว่าหลีกเลี่ยงให้มากมากที่สุด
เขาลืมตาได้แล้วพวกเราก็แบบเออถามว่าพี่พี่หลิงก็คือถามว่าเขาโอเคไหมอันนี้ไม่รู้จะทำอะไรมีน้ำตาเทียมอยู่ในกระเป๋าก็เลยยื่นให้นางไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ใช่แต่ว่าใช่
ก็ดี
ใช่ค่ะแต่ว่าเท่าที่เท่าที่ดูคือหลังจากที่เขาแบบลืมตาตาก็ไม่ได้ไม่ได้แบบหายใช่ไม่ได้
ไม่ได้เลือดอะไรอย่างงี้ใช่ก็คือปกติลืมตาได้เขาบอกแบบ I'm fine แล้ว
ลืมตาได้แล้วก็ คือเราก็เลยบอกว่าเออต้องหยุดหยุดก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วหลังจากนั้นหลิงก็แบบไม่ไม่กล้ารับรับเซ็นอะไรอย่างเงี้ยกลัวกลัวมีบอดี้การ์ดแบบว่าโดนอีกใช่ต้องตั้งสติมากๆเพื่อที่จะให้คนรอบข้างเราปลอดภัย
เนอะจริงๆแล้วโอ้เจ๊มองแต่ความสวยเลยคือเจ๊ชมไม่หยุดเลยว่าสวยมากสวยมากจริงๆนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นความน่ารักของทั้งคู่เนอะคือการทำงานของคนบันเทิงโดยเฉพาะคนที่ดังระดับ
สวยมากเลยอ่ะ อืม ใช่ ทั้งคู่เลยอ่ะ สวย อืม ใช่
top top ของประเทศเนี่ยคุณผู้ชมถ้าหากว่าใครรู้เบื้องลึกเบื้องหลังจะรู้เลยว่าใครที่ไปถึงระดับนั้นได้เนี่ยมักจะเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เอาใจใส่กับคนรอบข้างไม่อย่างนั้นจะไม่มีคน support เยอะขนาดนี้รวมไปถึงแฟนๆด้วยนะคะยังไงก็ขอให้แฟนๆ
อื ม ใช่แล้วค่ะ
support คู่นี้กันต่อไปและแน่นอนอาจจะเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงรางวัลคู่จิ้นแห่งปีก็ได้เพราะว่าเขาก็มาตลอดอยู่แล้วเนอะความดาวรุ่งพุ่งแรง
ใช่แล้ว ก็เชื่อว่าตอนนี้ แฟนๆ ทั้งคู่เนี่ยก็เตรียมส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาได้แล้วแหละนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะ
ใช่แล้ว
ที่เชื่อว่าต้องมีชื่อเข้าชิงอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ไปต่อที่ครอบครัวนี้กันบ้างเออ
เออ
ก่อนหน้านี้นะก็ทำเอาหลายคนเป็นห่วงนะ เพราะว่าคิมเบอร์ลี่เองเนี่ยก็มีออกมาแบบได้พูดถึงเรื่องของอาการป่วยของตัวเองนะคะ
ค่ะ อืม
นั่นก็คืออาการที่คล้ายกับการเป็นแบบโรคแพ้ภูมิตัวเองนะคะ
ใช
คือพอข่าวออกไปเนี่ยแน่นอนค่ะก็มีทั้งกำลังใจนะคะ
่
แล้วก็มีคนคือ support จิตใจของคิมเบอร์ลี่ต่างๆ
อืม
ให้กำลังใจกันไป นักข่าวของเราได้เจอคิมเบอร์ลี่ค่ะ พีชกีของเราเนี่ยแหละ ก็ไปเจอตัวเป็นๆมาเลยนะคะ ก็ต้องไปถามกันหน่อยถึงเรื่องกำลังใจที่ได้รับมานะคะ คือคิมเขาก็บอกค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็เล่าว่าตอนนี้อาการอ่ะไม่ได้หนักนะ
ค่ะ
ใกล้หายแล้ว
อ๋อ
เหลือแค่รับยาให้ครบโดสก็เป็นปกติแล้ว แล้วก็โชคดีที่ตรวจเจอก่อน คุณหมอเขาก็ให้การรักษาทันท่วงทีค่ะ ซึ่งสาเหตุหนึ่งที่คิมเขาบอกนะว่าอาจจะทำให้ร่างกายเรามีปัญหา ก็เพราะว่าวัคซีนต่างๆที่เราฉีดกันไปก่อนหน้านี้แหละ ก็อาจจะมีส่วนนะ ก็ทำให้ไปกระตุ้นโรคหรือว่าภูมิคุ้มกันของเราได้เหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ถ้าหากว่าใครติดตามหลังจากที่เขาเนี่ยแต่งงานกันไปแล้ว
อืม
ก็พยายามจะมีลูกอยู่นะ
ค่ะ
แต่ว่าด้วยเรื่องของสุขภาพร่างกายอย่างที่เจ๊ได้บอกไปนะคะคุณผู้ชมก็เลย plan การมีลูกก็เลื่อนไปก่อน เพราะว่าโดยส่วนตัวไม่ได้อยากจะใช้วิธีทางการแพทย์ อยากจะให้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติแบบออร์แกนิกสุดๆเลย
ค่ะ อืม
ทีนี้เพื่อความปลอดภัยต่อ baby ก็เลยอ่ะหยุด plan กันไปก่อนดีกว่า
ค่ะ
ทีนี้อ่ะเรื่องสุขภาพเอาเป็นว่าหายห่วงนะคะ เพราะว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
ค่ะ ใช
เราไปห่วงสุขภาพใจกันหน่อยดีกว่า
่
เพราะว่ารู้สึกว่าอาการหึงหึงหวงขึ้นตาอะไรแบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะแบบกำเริบขึ้นมาอีกหรือเปล่า ก่อนหน้านี้นะคะ คุณสามีหมากปริญเขาก็ได้โพสต์ภาพเซตหนึ่งเดี๋ยวให้ทีมงานเอาเซตนี้ขึ้นมาก่อนว้าจ้าจ้า
ค่ะ นี่ ก็นอนอาบแดดไง
นอนอาบแดดอยู่หน้าบ้าน
อาบเนี่ยนอนนอนอาบแดดอยู่หน้าบ้าน
อะแต่ทีเนี้ยคุณภรรยาอาจจะไม่ได้เห็นว่าคุณสามีลักษณะการถ่ายเป็นอารมณ์เซลฟี่ถ่ายด้วยตัวเองอะไรแบบนี้อาจจะไม่ได้รับการ
อา อะฮะ
approve ก่อนว่าภรรยาสามารถอนุญาตให้ลงได้หรือไม่
อา
เพราะว่าในการถ่ายที่โชว์เรือนร่างแบบนี้ ชาวเน็ตเขาก็จะมีการโฟกัสผิดจุด อันนี้เจ๊โฟกัสตรงไหนคะ
เนี่ย โฟกัสที่น้องหมาข้างๆ Golden Retriever ข้างๆ
อ่า ฉันยังไม่ได้รู้เลยว่ามีหมานอนอยู่ตรงนั้น จริงๆใช่ไหม
<laughs> แล้วเตยโฟกัสที่ไหนเออ
อ๋อมีจริงๆด้วย ที่หน้า
ที่หน้าหล่อๆของ
เขาหล่อ
หนุ่มหมากเขา
แล้วก็กล้ามเขาออกกำลังกายมาเราก็รู้สึกชื่นชมว่าเขาเป็นคนที่ healthy ดูแลตัวเองแล้ว
อา ดูแลตัวเอง ค่ะ
ชาวเน็ตเขาไปโฟกัสตรงไหนอะคะ
ชาวเน็ตก็อาจจะโฟกัสที่ไม่รู้ว่าผิดจุดอะ <laughs> ต้องถามชาวเน็ต
<laughs> ลองไปดูคอมเมนต์กันดูก็แล้วกันแต่เอาเป็นว่าโฟกัสผิดโฟกัสตื่นเต้น
อืม <laughs> โฟกัสผิดจุดเนี่ยแหละ
โฟกัส
<laughs> ใจเราอะสะอาดสะอาดลูก เออโฟกัสผิดจุด
โฟกัสผิดจุดตรงไหนอุ้ยเดี๋ยวผัวดูอยู่
<laughs>
<laughs> โฟกัสผิดจุดตรงไหนไม่รู้แต่ว่าคิมเบอร์ลี่ถึงกับบอกเลยว่าจัดให้ชุดใหญ่ค่ะกระหน่ำเอาให้หูชาไปเลยจนกระทั่งหมากบอกว่าจะไม่โพสต์ภาพแบบนี้อีกแล้วเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยแต่ก็ไม่แปลกนะเพราะว่าพี่หมากเขาเป็นขวัญใจสาวๆคือเรียกว่าทุกเพศก็ชอบหมากปริญเพราะฉะนั้นมันก็เป็นธรรมดาที่ภรรยาเขาจะแบบหึงหวงบ้างอะไรบ้างแบบนี้
เออ เออ อา ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้อง เป็นเป็นห่วงละกัน เรียกว่าเป็นห่วงละกันในการลงรูปต่างๆเงี้ยนะคะ
<laughs> เออ
ก็ต้องสกรีนกันนิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงคิมกัน
เห็นรูปแล้วแบบ เอ๊ะ
อย่างเงี้ย แล้วก็บอกแล้ว
ว่าทำอีกนะ
นะคะ ใช่ ก็บอกไม่บอกว่าแบบอย่าไปโพสอะไรแบบนี้
เออแสดงว่าดุไปแล้วเหรอ
<laughs> ดุไปแล้วอะค่ะ ช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้โพสต์รูปมั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบรีบๆลง แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แบบทุกคนเป็นห่วง แล้วก็เป็นกำลังใจให้มาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราก็ต้องโฟกัสมากกว่าปกติด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น แต่ว่า physically mentally ทุกอย่างคือแข็งแรงสุขภาพก็คือตอนนี้รักษาจนจะหายละกำลังได้ยาแบบโดสสุดท้ายแล้ว
ที่หลังจากที่แบบว่าพวกวัคซีนพวกยาอะไรต่างๆด้วยไหมพี่คิม
เกี่ยวค่ะ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ ก็เกี่ยวด้วยเพราะว่าคิมเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว แล้วก็แอนติบอดีเยอะอยู่แล้ว ภูมิคุ้มกันมันขึ้นสูง
อ๋อ
จากการที่เราได้รับการกระตุ้นภูมิมา หรือว่าการที่เราได้รับเชื้อมาอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่มันทำให้ร่างกายอักเสบคือเมื่อยาที่เราได้รับเนาะมันก็อยู่ในร่างกายของเราแบบ หกถึงสิบสอง เดือน
อืม
แล้วเราก็ต้องคอยมอนิเตอร์ต้องคอย follow up ว่ามันจะดีขึ้นไหม หรือว่าโดสสุดท้ายมันจะเมื่อไหร่อะไรเราเราไม่สามารถรู้แต่ว่าที่ที่บอกว่าแบบอาจจะเลื่อนการมีลูกเพราะว่าเราอยากจะอยากจะทำให้ร่างกายของเราแบบ natural ที่สุด
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หมดเวลาละ วันนี้ก็จะลากันด้วยเพลงจับมือฉันไว้ของ Two Days นะคะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันอีกครั้งกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Night Live สองทุ่มครึ่งนะคะ ฝนกับเตยลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ